โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผม มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะฮะ อืม ก็นี่ก็ยังอยู่ในอันสุดท้ายอยู่เนาะ ที่แบบว่าส่งคนกลับไป แล้วก็มันก็มันก็ไม่ได้ผลนะ เออ อืม อือหือ อือหือ ครับผมก็คือมันมันจบแล้วละทุกคนยอมแพ้เหอะประมาณนั้น แต่ว่า อือหือ เออนึกว่าเราเราหาทางที่ถูกต้องเพื่อที่จะมาแก้ไขอดีตได้แล้วซะอีกนะเนี่ย อืม อืม อือหือนี่ก็นะนอยครับผมนอยนอยอืม ฮะ ก็คือพวกนี้บอกว่า มนุษย์ฉันก็ยังแต่ว่ามนุษย์ก็ยังมีไอ้นี่อยู่นะ ยังมีความหวังอยู่ เออ ก็คือนั่นแหละ ก็คือนอยครับผมอย่ายังไม่อยากยอมแพ้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าแฟนทอมโผล่มาครับผมไม่อยากเชื่อว่าจะเจอมนุษย์ในช่วงยุคสุดท้ายของเออของโลกอย่างนี้ เออนับเป็นใครวะ อืมโอ้ก็คือไอ้หมอนี่เป็นคน มันบอกว่ามันเป็นคนเฝ้ามองประวัติศาสตร์ครับผมของโลกใบนี้อ่าฮะแล้วนายเป็นอะไรอ่ะ เป็นพระเจ้าเหรออือฮะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ เอ่อ ฉลาดกว่าเราเหรอ อะไรประมาณนี้ อือฮึเป็นเอเลี่ยนนี่เองประมาณนั้นนะผม เออ อยากจะคิดยังไงก็แล้วแต่พวกแกเว้ยอืม It's not a fixed concept โอ้สำสำคำว่ามนุษย์ เออไม่ใช่คำว่าพระเจ้าสำหรับมนุษย์แล้วมัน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 เป็นคำพูดที่กว้างมากอ่ะ มันคือมันมีหลายคอนมันมีหลายคำแปลมาก เออ ประมาณนั้น เซียนก็ถือว่าเป็นพระเจ้าได้ใช่ไหมเออ อืม อือหือ อือหืออ่าอ่าฮะ ก็ครับผม ไอหัวหน้าก็บอกว่า เออช่างมันไม่ว่านายจะเป็นใครบอกมาสิ นี่มันเป็นจุดจบของมนุษย์จริงๆแล้วเหรอ มันมีอะไรที่เราสามารถทำได้หรือเปล่า อืม ก็คือแฟนทอมก็ถามว่านายรู้เธอรู้หรือเปล่าว่าโลกนี้หมุนขับเคลื่อนด้วยกฎอะไรอ่ะฮะยุคเอ่อใน time layer ในในชั้นเวลาอันนี้น่ะเหรอประมาณนั้น Of the human possibility that exists on this planet you are within it now อ่าก็คือประมาณว่ารอยแยกอะรอยแยกของความเป็นไปได้อะสมมติว่าเออถ้าเกิดเราวันนี้ไม่เลือกไปสมมุติว่าเราไปทางขวามาโดยตลอดใช่ไหมแต่วันนี้เราเลือกไปทางซ้ายอะอนาคตก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมอะไรประมาณนี้เออก็คือมันมีหลายเส้นทางเลือกตอนนี้เราอยู่ในเส้นทางเลือกเส้นทางหนึ่งอะประมาณนั้นอืมอืมเอออ๋อ ก็คือจริงๆแล้วโลกเราอ่ะไอ้นี่มันบอกว่าโลกใบนี้ในยุคสมัยนี้ไม่ใช่ในในชั้นเวลาอันนี้มันสามารถยอมรับการเปลี่ยนแปลงของอนาคตได้เว้ยสมมติว่าเออสามารถเอออนาคตสามารถเปลี่ยนแปลงได้ร้อยแปดพันเก้าใช่ไหมเออนั่นแหละจริงๆแล้วโลกใบนี้กาลเวลาในยุคในชั้นนี้สามารถยอมรับเรื่องนี้ได้เว้ยแต่ว่ากาลเวลามันถูกทำลายไปมากเกินไปเพราะว่ามีคนไปเล่นกับเวลาครับผมเอออือฮึอ่านั่นคือเหตุผลว่าทำไมสิ่งที่เราพยายามทำมาโดยตลอดจึงล้มเหลวซินะกลับไปแก้ไขอดีตอะไรประมาณนี้ใช่แล้วล่ะอืม no way for us to นี่เป็นจุดจบของเราแล้วจริงๆเหรอเราไม่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วจริงๆเหรอเนี่ยเหรอขึ้นอยู่พวกนายเหรอฮะ Long ago when this planet was always almost destroyed by the two wars human asked for our, our help ฮะก็คือสงครามโลกสงครามโลกครั้งที่สองโลกนี้ก็เกือบถูกพังทลายไปแล้วครับผมมนุษย์ได้ขอความช่วยเหลือจากเราอืมอ่าฮะอืมก็ครับผมเขาก็มาขอให้แฟนทอมช่วยเพราะว่าไม่อยากไม่อยากเห็นอนาคตเอ่ออันสิ้นหวังอะไรประมาณนี้นะเออ อือหือ อ่า we gave them wisdom they they sought ฮะ but the time travel technology was beyond human control ครับผมก็คือ ไอ้แฟนทอมก็ให้ความให้ความฉลาด ให้มันสมองเปลี่ยนมันสมองของมนุษย์ในช่วงนั้นนะนะเออในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับผมอ่า แต่ว่าพอพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมมนุษย์ก็เริ่มสร้าง time machine แล้วไอการไปเล่นกับเวลาเนี่ยมนุษย์ควบคุมการเล่นกับเวลาไม่ได้ครับผมอ่า อืม อ๋อฮะ ไม่อยากเชื่อครับผมว่ามนุษย์ได้เทคโนโลยีทั้งหมดนี้มาจากพวกนายเองเหรอเนี่ย อือฮึ อือฮึ อ่าก็คือ ถูกต้องแล้วพวกนายก็เห็นจุดจบของมันแล้วสินะ อืม All change even we with our power cannot do โอ้ตอนนี้อ่ะในใน การเวลาในตอนนี้มันไม่ยอมรับ ไม่ยอมเปลี่ยนแล้วอ่ะไม่ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ต่อไปแล้วถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเสมอเออแม้แต่พลังของแฟนทอมเองก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว อือฮึ แต่ว่าฉันยังให้ทางเลือกกับพวกนายได้ ทางเลือกเหรอ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เออ Just once I will open the gate to your desired era free for all uh, little bush hmm ก็คือเราสามารถเลือกยุคสมัยไหนก็ได้ครับผมอ่า แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ อือฮึ Remember don't seek to change what has already been attempted this will only be correct again ก็คือสิ่งที่ไอ้พวกเนี้ยทำมาทั้งหมดน่ะไม่ต้องไม่ต้องกลับไปทำอีกครั้งแล้วเพราะว่า ทำไปก็เสียเปล่าเออ อาจจะต้องกลับไปไกลกว่านั้นไม่น่าละถึงกลับไปยุคของโคเล่ครับผมอ่า อืม Unwind the law the laws of เอ่อ homi homeostasis โอ้โห ชื่อ ก็คือนั่นแหละหาทางเปลี่ยนอดีตให้ได้และสร้างอนาคตใหม่ เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่เลยอืม ฮะถ้าเกิดพวกนายทำอย่างนั้นได้สิ่งไอ สิ่งที่พวกนายเจออยู่ตอนนี้อาจจะจบลงก็ได้เออก็คือนั่นแหละ ได้ได้ได้โลกใหม่ เออ เอาไงดีครับ อืม นี่อาจจะเป็นการทางเลือกสุดท้ายของมนุษยชาติแล้ว อืม ที่พระเจ้าให้กับเรา เออ เพราะฉะนั้นเราต้องเอามัน ไม่ไม่ใช่ดิ เราต้องคอยคว้ามันเอาไว้ให้ได้อ่าฮะ เพื่อที่จะเปลี่ยนอนาคต เอา อือหือ อ่าฮะ นี่คืออนาคตของยุค เอ่อ ยุคสมัยนี้นี่เองครับผม no no uh, way way to into the future for beyond what we could ก็คือมันเป็นอนาคตที่แบบ <laughs> คือมากกว่าเอลไซออนเนี่ยจนแบบว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ในยุคไหนแล้ว อือหือ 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 ไม่อยากเชื่อครับผม ก็นี่เอลโดก็มาบอกว่าไม่อยากเชื่อนะ ว่าไอ้แฟนทอมก็ยังไปโผล่ในยุคนั้นได้ด้วยนะ เออ In this plan to change the somehow ก็คือโนนาน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนทั้งหมดนี้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอน อืม อืม อือหือ foreboding เหรอ ก็คือมีลางสังหรณ์ร้ายไม่ดีมากเลยครับผม กับเรื่องทั้งหมดนี้ ดูกันต่อไปแล้วกันนะ โอเค อืม ดูต่อ ดูต่อ อืม so far regarding อืม นี่คือเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับยุคสมัยนี้ เอ้ยไม่ใช่ ชั้นเวลานี้มาเนาะอ่าฮะอือฮะอืม อือฮึก็คือไอ้แฟน ไอ้พวกนี้ ก็คือไปมันไปตรวจสอบนั่นแหละว่าไอ้สิ่งที่ไอ้แฟนทอมพูดมาเป็นจริงหรือเปล่า สรุปก็คือสิ่งที่ไอ้แฟนทอมพูดมาเป็นจริงไอ้พวกนี้เลยเรียกแฟนทอมว่าเป็นพระเจ้าครับผม อืม อืม แล้วก็เชื่อในสิ่งที่ไอ้แฟนทอมพูดนะ คือสามารถส่งกลับไปได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น อ่ะ แล้วก็รู้เกี่ยวกับกฎของโลกใบนี้ด้วย อืม In history what would be Pattern เหรอ จริงเหรอ ก็คือนี่ครับผมมันมันกำลังจะบอกว่ากฎของโลกใบนี้เป็นยังไงนะ To be correct, there is a condition that must be met. อ่ะก็คือการที่จะเปลี่ยนอดีตได้มันต้องทำตามเงื่อนไข อืม Flow of life energy in each era is demonstrably life energy เหรอ อืม experiment undertaken after the time layer has already begun. Mm-hmm. They went back to the past and scrubbed a pillar. They found that the scrap was never correct when they returned to the future. They keep scratching on the pillar until it's corrupt, killing many. All scratch on the scratch on the pillar were then erased in the future. อ่าถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดสรุปก็คือ butterfly effect อะถ้าเกิดอยากจะกลับไปเปลี่ยนใช่ไหม ถ้าเกิด butterfly effect อะมันรุนแรงเกินไปทำให้เกิด butterfly effect ในหลายๆ ก็คือสรุปก็คือถ้าเกิดความรุนแรงของ butterfly effect มันแรงเกินไป โลกมันโลกจะย้อนกลับ อ่าทำให้ไอ้นี่ ก็สรุปก็คือคล้ายๆกับที่เราเล่นมาเนี่ยไอ้ time loop เนี่ยนะ พอมีคนตายมากๆก็ทำให้เกิด time loop อ่า ประมาณนั้นประมาณนั้น อือฮึแต่ถ้าเกิดแค่เล็กๆ น้อยๆอ่ะมันจะไม่เปลี่ยนเว้ยโอ้อือฮึฮึ To correct mean any change to this ฮะ No matter how we may try to correct the past, we cannot erase the huge loss of life and such as the Third War from the history. You know, at least this fixed history is it would be impossible to move to move the flow of life energy in each era to change the fate of humanity. Mm-hmm. There's one thing I would like to check if it the end uh, if even if the ending can be changed. ก็คือเท่าที่ฟังมาตอนนี้เหมือนกับว่าจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยนะ อืม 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 ครับผม เออ ก็คือผลก็คือจากการตรวจสอบในตอนนี้นะ ไม่ว่าส่ง ไม่ว่าจะส่งไปในยุคไหน เวลาไหน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมาจบลงตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะ ไม่เปลี่ยน อืม Another way of human to continue to on forever เหรอ แต่ยังมีเส้นทางหนึ่งที่มนุษย์ยังมีชีวิตรอดต่อไปได้ อือหือ ก็คือไม่ว่ายังไงโลกนี้พังทลายแน่นอน แต่ว่ามนุษย์จะสูญพันธุ์หรือไม่สูญพันธุ์นั้นมีมีทางทำให้มนุษย์ไม่สูญพันธุ์ได้อยู่ แต่ว่าในการกระทำสิ่งนั้นไอ้หมอไอ้ไอ้หัวหน้าเนี่ยมีคำถามจะอยากจะทำไอ้แฟนทอม โอ้ คือไอ้นี่ชั้นเวลาเนี่ยมันสามารถแก้ไขแก้ไขอดีตได้ตลอดหรือเปล่า ไม่ว่าจะลองกี่ครั้งกี่ครั้ง เออเออชั้นเวลานี้ก็จะแก้ไขได้ตลอดหรือเปล่า หรือว่ามันมีมีทางมีทางจุดมีมีจุดจบ มี limit มี limit ของตัวเองด้วยหรือเปล่า อือฮึ we can อ่า นี่คือสิ่งที่เรารู้มาตั้งแต่ตั้งทั้งหก chapter นี้มาเนาะ อืม ถ้าเกิด time loop เนี่ย มันเกิดขึ้นมากเกินไปอะ อดีตอันนั้นในช่วงหนึ่งวันนั้นก็จะกลายเป็นอดีตที่แท้จริงไปเลย อ่า ครับผม อันนี้ก็แค่ นี่ก็แค่บอกในจุดๆนั้นเนาะ อือฮึ อือฮึอ่าฮะ ก็คือถ้าเกิดพลังในการเปลี่ยนอดีตของแก้ไขอดีตของเอ่อโลกเอ้ยของชั้นเวลานี้หมดลงมันจะเกิดขึ้นอะไร มันจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราในยุคสมัยนี้ Would corrupt เหรอ and if everything would fall to chaos เฮ้อนี่คือผล นี่คือจุดแย่ที่สุดนะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะพังลง แล้วทุกสิ่งทุกแล้วก็ก็จะกลับสู่ความยุ่งเหยิงอ่ะ เหมือนกับว่าประมาณว่ากลับสู่จุดเริ่มต้นพัง ทุกสิ่งทุกอย่างพังเรียบ disappear without a track อ๋อถ้าเกิด ถ้าเกิดหรือไม่ก็อาจจะหายไปเลย ทุกสิ่งทุกอย่างปุ๊บกลายเป็นศูนย์อืมเออฮะอืมอ่าฮะ ก็การกระทำที่เราจะทำอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างเสี่ยงนะอ่าฮะอ่า อ่า ก็คือครับผมก็มันเป็นคำตอบที่ไอไอหัวหน้าคิดไว้อยู่แล้วเนาะเออแล้วก็การที่จะทำอย่างนั้นได้ การที่จะช่วยให้มนุษย์มีชีวิตรอดต่อไปได้ต้องขอความช่วยเหลือจากแฟนทอม อืมขอถามก่อนที่จะบอกออกไปขอถามอีกคำถามหนึ่งนะ อ่าฮะ Outside the flow of life energy observed by the time layer โอ้ ก็ประมาณว่าไอ ไอ แฟนทอมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตัวแปรของ ของของยุคสมัยไอของชั้นเวลานี้ใช่หรือเปล่า อ่า ประมาณนั้น อืม I do not exist in this world อ่ะฮะ I'm more like a thought than I was a life form อ๋อเหรอ ก็คือแฟนทอมนะมัน ทางเทคนิคแล้วมันไม่มีตัวตนอยู่บนโลกนี้เหมือนกับว่าเป็นเป็นเหมือนเป็นหมอกเป็นความคิดเป็นนั่นแหละอืม ก็คือเป็นตัวแปรนอกเป็นตัวแปรภายนอกครับผมอ่า อือฮึ อือฮึ ก็คืออ่าแฟนทอมมัน ก็คือในเมื่อแฟนทอมมันเป็นตัวแปรภายนอกมันมีกฎ ของตัวแปรภายนอกที่ห้ามเข้าไปยุ่งกับตัวแปรภายในอยู่ใช่ไหม ก็คือแฟนทอมมันก็ทำได้แค่ให้พลังเท่านั้นนะผมเออทำอย่างอื่นไม่ได้ To create a vessel and use your power to give it life โอ้ ฮ่า สรุปคือโนนา เป็น เป็น เป็นหุ่นกระบอกครับผม ถ้าเกิดใจพูดอย่างนี้พูดพูดง่ายๆเลยนะ ก็คือสร้าง สร้างโนนาขึ้นมาครับผม แล้วก็ให้ชีวิตกับโนนาครับผม โอ้ อือฮะ ถ้าเกิดทำอย่างนั้นแล้วก็โลกใบนี้จะถือว่าไอ้สิ่งนั้น ไอ้ จะถือว่าสิ่งที่ไอ้นี่สร้างขึ้นมาแล้วให้ชีวิตขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวแปรภายนอกหรือเปล่า อือฮึ By my power ฮะ can we create such a thing เออ If we can combine the technology for ก็คือไอ้แฟนทอมก็ไม่รู้นะว่าสามารถทำได้หรือเปล่า แต่ไอ้หัวหน้าบอกว่าถ้าเกิดเอาใช้เทคโนโลยีเทคเทคโนโลยีสมัยใหม่นี้แล้วก็อาจจะทำได้ เออ อืม อืมฮึก็คือจะตรวจสอบพลังของแฟนทอมครับผมว่าเออสามารถทำได้หรือเปล่า เข้ากับร่างมนุษย์ได้หรือไม่ น่าสนใจนี่หว่า อ่าฮะ เอาดิ อ่าฮะ อืมฮึ That can track the time layer อ่าฮะ ก็คือมา มาสร้างโนนากันเออ อ่าฮะ แล้วก็ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นหน้าที่ของโนนาเพื่อเปลี่ยนอนาเอ้ยเปลี่ยนอดีตสร้างเพื่อสร้างอนาคตใหม่ อืม อ่า to break through the core future and send them to the ก็นั่นแหละก็พอสร้างไอ้พวกนี้ขึ้นมาได้ก็จะส่งมันไป ในยุคสมัย อื่นนะเออ แต่ว่านี่ใช้คำว่า them นะ แสดงว่ามันนะ คือพยายาม อยากจะสร้างหลายๆคน แต่ผมคิดว่า น่าจะสร้าง คนที่สำเร็จได้ดีที่สุดน่าจะเป็นแค่โนนาคนเดียว อ่า อืม ก็จะเริ่มการทดลองเดี๋ยวนี้เลยครับผม My chosen method may well from the institution เฮ้ย นอกรีดเหรอ นี่เธอเป็นนักวินักวิทยาศาสตร์สติเฟือกเหรอเนี่ยสติเฟื่องเหรอเนี่ยฮะ อ่าฮะ อ๋อฮะ ถึงแม้จะต้องใช้ เวทเวทมนต์ศาสตร์มืดก็เพื่อมนุษยชาติเนาะก็จะทำให้ได้ครับผมประมาณนั้น อืม อาเฮือ มันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นได้ยังไงนี่ หัวหน้า อืม เกิดอะไรขึ้นที่นี่ มันเกิดอะไรขึ้น โปรเจกต์อยู่ไหน อ่าฮะ เด็กพวกนั้นไปไหนแล้ว We fail to pick up and run away internal energy อ่าฮะ cast by the time alert sound it was already automatically deployment of the freezing system was necessary cell integrating fail อือฮึ resulting in อ่าฮะสรุปก็คือล้มเหลวอ่าฮะ อือฮึ ครับผม อือฮึ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ไม่เชิงว่าล้มเหลวหรอกแต่สรุปก็คือมันก็คือล้มเหลวนั่นแหละ อืมเพราะว่ามนุษย์ไอ้ไอ้เด็กที่ถูกสร้างขึ้นมาตายนะเออหายไป เพราะระเบิด อืม อ่าฮะ อ่าฮะ ก็อย่างน้อยๆ โชคโชคดีในโชคร้ายคืออุปกรณ์ไม่พังนะเออ อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนโคลนตัวเองเหรอ อืม อืม อือหือ เดี๋ยวก่อน อ่ะฮะ ก็ทดลองต่อไปครับผมสรุปเลย อืม ถึงแม้มันจะล้มเหลว ตอนนี้ยังล้มเหลวอยู่ครับผม อืม อือหือ อือหือ ครับผม โนนาก็แบบว่า คิดว่า โนนาก็น่าจะรู้แล้วว่า โนนามีชีวิตขึ้นมาได้ด้วยพลังของแฟนทอมครับผม อืม ก็นั่นแหละเนาะ เออ คงไม่มีอะไรเลย โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เออ แล้วไว้ก็เจอกันครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ